พี่น้อง สาวรุ่งนภาได้แล้วพี่น้อง ป๊าด สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวรุ่งนภาก็สิพาพี่น้องไปสูบปลาเด้อจ้ะ เฮ็ดบุญ 100 วันคุณยายเนาะจ้ะพี่น้อง ไป บัดนี้สาวรุ่งนภาก็สิพาพี่น้องไปสูบปลาเนาะพี่น้อง ไปจับปลาเนาะพี่น้อง ม่วนๆนำกันจ้ะ ไปสูบปลาอยู่บ้านหัวนานี่ล่ะพี่น้อง สูบแล้วก็จับ เฮ็ดบุญ 100 วันเนาะพี่น้อง ไป มีเตาถ่านเพิ่น พี่น้อง บรรยากาศแถวบ้านเฮาก็สิดีจังซี่ล่ะพี่น้อง มาพี่น้อง โอ้ ขี้ตมหลายหลาย สระอีหยังซะมาเลิกแท้เบิ่งก่อน ปลาดุกคือสิหลายเนาะ เออ เพิ่นสูบแต่มื้อคืนล่ะพี่น้อง เฮ็ดบุญ 100 วันยาย ทำบุญ 100 วัน สูบปลาในสา สาเลิกๆ บ่าวมอดก็กำลังสิลงพี่น้อง สูบปลาทำบุญ 100 วันยาย
มันลงไปไถ
แม่นอยู่
อุ้ย นั่น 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 ปลาได้แล้ว ปลาหยังล่ะนั่น ปลาดุก อุ้ย บ่าวมอด <laughs> ปลาดุก พี่น้อง
ปลาบูบ่นั่นลอย
บ่มีปลาบูดอกเว้ย
เด้ ไม่เอิ้นปลาดุกบ่
อุ้ย ปลาหลายอยู่ตัว มันอยู่ในขี้ตม อู้ บ่าวมอดได้แล้วพี่น้อง
ขี้ตมห้อย
ปลาอีหยังนั่นน่ะ
นั่น
ในปลาล่ะ
ยังระวังแน่เด้อลูก พุ่นน่ะ ปลาดุกหลาย มันเนียงมัน ตมมันหลาย
ปลาหลายอยู่ตัวล่ะ
เออ อย่าปากนะ นักเรียนว่าอย่าปาก
ปลาหลายอยู่
โอ้ย พูดบ่ได้อีหลีเด้
ปลาค่อก็มีพี่น้อง มีทุกปลาเลย ปลาเข็ง ปลาค่อ
โอ้ย ขี้ตมยังเลิก
มอดได้ปลาหยังนั่น
เออ ที่ได้ปลาบ่ขี้ตมเลิกปะ
ยังวะ ไอ้เท่าใดเก้า
เออ ขี้ตมดูด
มันหลาย
มีทุกปลา
ปลานิล ปลานิลห้วยเขา บ่แม่นปลานิล
ตาหน่วยได้ปลาแล้วพี่น้อง
ปลาเฮา
อู้ ปลาหลาย
ปลานิล ปลานิลมีห้วยเขามาปล่อยมันเลย
ลงไปจับซอยกันพี่น้อง
มันอยู่ได้
มื้อนี้เพิ่นสูบแต่มื้อคืนเนาะจ้ะ สูบตั้งแต่มื้อคืนจนว่าอันมื้อน้ำมัน อันนี้
มันต้องแบบฝังให้มันอยู่นี่
กระดูดพี่น้อง
ลงน้ำเขาก่อนเดี๋ยว
ขี้ต้มดูด ไปบ่ได้แล้ว ขี้ต้มดูด
ได้แต่บักหอย
บักหอยก็หลายเนาะพี่น้อง
เอาเก็บไปโลดนี่
เขาไปเอาเหล้ากับเบียร์ออกมาก่อนไป
ขี้ต้มดูดน้องน้ำไปบ่ได้เลยพี่น้อง เอา <laughs> ขี้ต้มดูด บักหอยก็หลาย
เออ
คนเก็บบักหอยก็เก็บ
เย็นๆนะ
สูบปลา
เขาง่ายเหยียบเงียงบ่ได้เด้อ อย่าไปเหยียบมัน
พี่น้อง ปลาหลายหลายพี่น้อง เทิงปลาดุก เทิงปลาข่อ เทิงปลาเข็งเนาะจ้ะ ใส่เข่งไว้ ปลาข่อพี่น้อง บ่าวหมด เทิงตกขี้ตม ใส่ปลาข่อ บุ้ย
ปลาข่อก็บ่ได้
ปลาดุกก็หลาย
คอซ้ำนี่มันบ่เป็น มันบ่
สระเพิ่นเลิกเนาะจ้ะพี่น้อง
แต่ที่มันมี
สระเลิกเติบอยู่ แผนกเก็บหอยพี่น้อง มื้อคืนไต่เขียดหลายๆ บ่มื้อคืน
ไว้บ่ได้
ตาหน่วยได้ปลาดุกพี่น้อง อู้ ได้อีดุก ว่าแม่นปลาข่อได้ปลาดุก อู้ พี่น้อง ปลาออกจากสระนี่นะ ใส่นะเนี่ย ปลาข่อนะ อู้ ปลาข่อใหญ่พี่น้อง เบิ่งบ่าวหมอดถือ ตัวนี้ก็ใหญ่ โอ้ย
นี่ปลาไอ้ปลาดุกนี่ยักษ์ ปลาดุกยักษ์ใหญ่
พี่น้องเห็นว่าได้ปลาข่อใหญ่พี่น้อง ป๊าด สุดยอดเลยพี่น้อง เต็มไม้เต็มมือเลย เอา หลุด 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 เร็ว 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 เอา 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 ขึ้น ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ปลาข่อพี่น้อง ว้าย พี่น้อง สากนี่ เอาแม่เฮ้ย พูดนะ ปลาหลายๆ พี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง พี่ตัวหนึ่ง อู้ พี่น้อง ไปหาบ่าวมอดแล้วพี่น้อง ปลาตัวใหญ่แฮง
มันมาแต่ไสอีกพุ่นนะ
บุ้ย
โอ้ย ออกจากอันนี้ติ
โอ้ พี่น้อง สาวรุ่งนภาได้แล้วพี่น้อง ป๊าด พี่น้อง เบิ่งปลาเพิ่น ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง พี่น้อง เบิ่งปลาข่อมีแต่ตัวใหญ่ๆ สุดยอดเลยจ้ะ พุ่นๆ ยายก็ได้อีกตัวหนึ่งพี่น้อง ป๊าด พี่น้อง น้องเอ้ย ปลาหลายคัก เพิ่นมาสูบปลาเฮ็ดบุญ 100 วันเนาะจ้ะพี่น้อง สระเพิ่นก็เลิกเลิก เพิ่นสาวรุ่งนภาสิพามาเบิ่งผลงาน ป๊าด ปลาหลายแฮงพี่น้อง ปลาข่อก็หลาย
เกลือไปเรื่อยแล้ว
พี่เด้พี่น้อง แผนกเก็บหอยพี่น้อง บ่าวมอดได้ปลาอีกแล้วพี่น้อง ทั้งปลาทั้งบักหอย อันนั้นจอบปลาอีหยัง พี่น้อง
นี่เด้ นี่เด้ลูก
มันอยู่ในขี้ตมบ่จัก มันมุดอยู่ในขี้ตมนะ
มันมุดอยู่แถวนั้นเนี่ย มันพันขึ้น พี่ไก่เหลือบัก
ปลาดุกหลายๆ
เวลาตีนเท่านั้นล่ะ
ปลาดุกพี่น้อง จะหน่วยได้ปลาดุก
บ่ทันเห็น มันดูดยังวะ
พี่น้อง
เอา
ปลาหยังนั่นเฮ้ย มอด
พวกน้ำส้ม ปลาดุก น้ำหยังนั่นแหละ จัดให้น้องออกมา
ปลาดุก ปลาดุก ผู้เก็บหอยก็เก็บพี่น้อง หอยเชอรี่ก็หลายหลาย ได้ปลาอีกแล้วพี่น้อง ได้ปลาดุก ปลาดุก ปลาค่อใหญ่พี่น้อง อู้ นั่นนั่นนั่น ใส่ปลาค่อใหญ่
น่ะเลี้ยงใหญ่ แต่ปลาค่อวะ
ปลาค่อใหญ่
น่ะเลี้ยงแล้วพอจะ
โอ้ พี่น้อง เอา อู้ ตัวใหญ่อีหลีตัวละ
โอ้ บ่ได้แท้ โอ้ บ่ได้แท้
เอาไปไหม
โอ้โห โชว์กล้องหน่อย โอ้โห ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ซ้ำสาวรุ่งนภาจับมื้อนั้น
เออ
สุดยอดเลยพี่น้อง บัดนี้บักใหญ่เลยว่าซั่นนะหน่วยว่า ปาด ปลาหยังล่ะ ปลาดุกพี่น้อง บักใหญ่เลย
ปลาค่ออยู่นี่ นี่ นี่ปลาค่อ
โยนให้บ่าวมอดได้บัดนี้
โยนไปทางพุ้น โยนไปเลย
ปลาดุกพี่น้องครับ เอา ปลาดุก ปลาดุก บ่าวมอดสอนปลาดุกพี่น้อง
โอ้ เก่งแท้วะ
ฮับแม่นแท้วะพี่น้อง
ยังมีการถ่ายก่อนอยู่ ตัวใหญ่อยู่ได้นั่น
ปลาค่อพี่น้อง บ้า บ่าวมอด
ปลาดุก
ปลาค่อพี่น้อง ปลาหยังล่ะ
ปลาค่อน้อย
ปลาค่ออีกแล้วพี่น้อง ปลาค่อน้อย
ขึ้นนั่น
ส่งคือสิได้ปลาอีกแล้วล่ะ จอบอยู่นี่ ปลาดุก ปลาดุกพี่น้อง
ต้องนั่งจอบคือนกเจ้า
จังสิเอาบันไดบ่
ปลาดุก ปลาดุก
แม่นบ่
ปลาค่อดุก ปลาค่อดุก ปลาดุกพี่น้อง
แต่จะมองเก่าๆ ส่ำใด
แต่ปลาดุก ปลาดุกก็หลาย
หลายวะ
ปลาดุก ปลาดุก
ในถังสามตัว
แม่มันโดดออกในตีเยอะ
เอาใส่แล้วมันโดดออก
อุ้ย พี่น้อง บักหอยก็หลาย เอาบักหอยไปก้อยเนาะจ้ะ ปลาค่อน้อย ปลาดุก บักหอย เอาบักหอยไปก้อยนำกันพี่น้อง ได้ปลาแล้วพี่น้อง ปลาหยัง อู้
โอ้ หลุด หลุด
ปลา ปลามันกำลังขึ้นนะจ๊ะ
ตักพี่ได้บ่ได้ซ้ำ โอ้ย หลุดแล้วนะ เรียนบ่ได้พอโต
ได้ปลาดุกอีกแล้ว
ปลาเต็มสระเลย
ปลาดุกพี่น้อง
หาขี้ตมก็บ่พ้อ พ้อแต่ปลา
อีกแล้วพี่น้อง ปลาดุก
ปลาดุกตัว 2 โล
ปลาดุกพี่น้อง สูบไปแล้วได้แต่ปลาดุกปลาค่อ เพิ่นสิไปเก็บบักหอยพี่น้อง เจ้าสิลงไปเก็บบักหอยนะยาย
บ่ มันบ่ได้เลิกปานใดดอกนี่
สิลงไปเก็บบักหอยพี่น้อง
มันพยุงไปได้อยู่
เขากำลังถ่าให้ปลามันอันนี้เนาะพี่น้อง
ลงอีหลี
ลงอีหลี เอากระตาลง เอากระตาลงมานี่ ยายส่งแล้วสิไปเก็บบักหอย
มือได้ใหญ่
ได้อีกแล้ว ปลาอีหยังล่ะ
หมาน หมาน หมาน
ปลาหยัง ปลาดุกบ่
นั่น
บ่แม่น
ยายคือสิไปเก็บบักหอยพี่น้อง บักหอยก็หลาย ได้ปลาอีกแล้ว บ่ปลาอีกแล้วพี่น้อง
เออ วางนั่นแหละ
หลายคนเห็นเนาะ มันหลายโตเนาะ ปลาดุกพี่น้อง โอ้ ปลาดุกตัวใหญ่ๆ ปลาดุกใหญ่ ยายเราเก็บบักหอยพี่น้อง ยายว่าปลาดุกบ่อนพี่น้อง
นั่น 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 คือดีเลยนี่ จบบวกสองอันนี่ สองอันสามอันนี่ นี่ มา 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 แม่นเลย
ปลาขึ้นอีกแล้ว
โอ้ ตัวนานั่นแหละ เออ นั่น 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 จุบบวกกลางนี่
โอ้ ยายเราเก็บอีกุ้ง เอาอีกุ้งไปป่นเพิ่นว่า น้อง บ่าวเอ็มก็ได้ปลาคือกันพี่น้อง
โอ้ย จับเอาในปูนี่ละ
บ่าวเอ็มมาทีหลังพี่น้อง
จับเอาในปู
ปลาตะเพียนตัวใหญ่อยู่เด้
แวะขี้
โอ้ย
เออ นี่เดี๋ยวปลาตะเพียน
มึงเอาตัวใหญ่กู เป็นตะหมกแซ่บกระดอนี่
โอ้ย หมกโลดลูกขันยา
บ่ เอาไปเปลี่ยน
เพิ่นสูบปลาเนาะจ้ะพี่น้อง บัดนี้เพิ่นสูบใส่นา สาวรุ่งนภาก็พอได้ซอยเพิ่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะจ้ะพี่น้อง บ่าวมอดก็มาซอยเพิ่นเฮ็ดบุญร้อยวันยายเนาะจ้ะพี่น้อง ก็เลยสูบใส่นา สาวรุ่งนภาก็เลยได้เอาเป็ดมาเลี้ยงพี่น้อง สาวรุ่งนภาเลี้ยงเป็ดไปนำ กะซั้นสาวรุ่งนภาก็ฝากคลิปไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้นำแหน่เด้อจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนคือเก่าพี่น้อง จบคลิปไว้ส่ำนี้แล้วพี่น้อง ถ้าเบิ่งคลิปต่อไปจ้ะ สวัสดีจ้า